อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะ มาคำนวณสูตรหลักหน่วยบนนะฮะเน้นๆนะฮะเทียบชนกันสองสูตรให้สมาชิกได้รับชมกัน นะฮะ ก็สูตรที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเลขหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ แล้วก็สูตรที่สองนะจะเป็นเลขหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัว เทียบชนกันทั้งสองสูตรนี้นะครับมา ชนกันทุกงวดแล้วก็มาทุกงวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรหลักหน่วยบนนะครับเทียบชนกันสองสูตร นะครับ ก็ ผมลงไว้นะครับพร้อมวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆก็ลงไว้ให้สมาชิก ได้พิจารณาได้คิดคำนวณเป็น นะครับว่าสูตรมันเป็นไปยังไงมายังไงมานะมันถึงได้ เลขตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้สมาชิกนะครับ พินิจ พิจารณานะครับด้วยตัวของสมาชิกเองว่านะครับงวดที่จะถึงนี้ มันได้เลขตัวนี้ตัวนี้อะไรประมาณนี้มันจะมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้สมาชิกก็เป็นคนตัดสินใจเอานะครับสมาชิกนะผม นะครับ แค่นำสูตรนะครับมาคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเป็นแนวทางเฉยๆนะครับขึ้นอยู่กับตัวสมาชิกนะฮะสมาชิกนะ ที่จะตัดสินใจนะครับ อ่ะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะช่อง แอดทร ชาแนล นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขอขออภัยนะครับพูด นะพูดไปตามสูตรนะ ก็เหมือนการคาดเดาล่วงหน้านั่นเลยนะสมาชิกนะ อ่ะมาเข้าเรื่องกันนะ สูตรหลักหน่วยบนเทียบชนกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งหลักหน่วยบนตัวเดียวตามสูตรนะ ได้เลขเจ็ดนะสูตรที่สองนะหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้สี่กับเจ็ดอ่ะมันชนกันที่เลขเจ็ดนะครับผลออกเก้าศูนย์เจ็ด นะครับก็เลขเจ็ดนะ มาที่หลักหน่วยบน ตามสูตรชนกันที่เลขเจ็ด นะครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ เอามาต่อกันงวดที่สองครับ งวดที่สองหลักหน่วยบน สูตรที่หนึ่งตัวเดียวฮะได้เลขหกสูตรที่สองสองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับเก้าอ่ะชนกันที่เลขหกนะครับผลออกเก้าศูนย์หก ผลออกเก้าศูนย์หกก็ ตัวชนฮะก็คือเลขหก ก็มาที่ หลักหน่วยบน นะครับ มาที่หลักหน่วยบนอ่ะถูกเป็นงวดที่สอง สูตรนะครับสมาชิกนะสูตร ทำได้ ทำได้ทุกตัว อ่ะเลขศูนย์ถึงเลขเก้าเนี่ยทำได้ทุกตัวตามสูตรนะ นะ ตามสูตรอะมีเป็นร้อยร้อยสูตรนะฮะแล้วก็ทำได้เลขศูนย์ถึงเลขเก้า นะครับทำได้ทุกตัว ไม่ว่าจะหลักไหนนะฮะเพราะว่าผมมีโปรแกรมรันนะฮะ แต่นะครับ ผมก็จะนะครับ เอาสูตร เอาสูตรที่ ตตัวเลขที่ผมชอบพูดง่ายๆนะผมรันสูตรไว้แล้วปั๊บอ่ะ สมมติรันสูตรไว้สูตรตัวนี้อ่ะเป็นเลข เป็นเลขเก้าอ่ะงวดนี้ชนกันที่เลขเก้าสองสูตรอ่ะทั้งสองสูตรเนี่ยชนกันที่เลขเก้าเพราะผมผมชอบเลขเก้าผมก็เอาสูตรที่มีเลขเก้ามาทำให้สมาชิกดูอันนี้ผมนะครับผมบอกสมาชิกไว้แบบนี้เลยนะส่วนเลขศูนย์ก็มีฮะเลขศูนย์ถึงเลขเก้าผมบอกไปเมื่อกี้เลขศูนย์ถึงเลขเก้า หลักหน่วยบนอ่ะมี นะครับไอ้ผมจะเอาเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเป็นหลักหน่วยบน มันก็ฝืนฝืนหมายความว่ามันติดดับผมอยู่ นะครับฉะนั้น ผมก็เลยไม่เอาเลขศูนย์กับเลขหนึ่งอันนี้ผม ผมพูดให้ฟัง นะครับผมจะเอาตัวที่ผมชอบแค่นั้นนะฮะมาลงสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันถ้าใครชอบเหมือนกันก็จัดไปนะฮะเอางวดที่สามมาสูตร สูตรที่หนึ่ง เก้าตัวเดียวฮะสูตรที่สองได้หกกับเก้าอ่ะช่วงกันที่เลขเก้าผลออกศูนย์หนึ่งเก้า ก็เลขเก้านะก็มาที่หลักหน่วยบน นะครับ ผมก็เอาสูตร ที่ตัวเลขที่ผมชอบนั่นแหละฮะมาคำนวณลงให้สมาชิก นะครับ <laughs> ถ้าตัวไหนที่ผมไม่ชอบผมก็ไม่นำมาลงนะครับเอางวดที่สี่นะครับงวดที่สี่ได้เลขสามฮะ สูตรที่หนึ่งนะสูตรที่สองได้สามกับหกนะฮะหลักหน่วยบน นะผลออกเก้าศูนย์สามก็ชนกันที่เลขสามนะก็มา ถูกเป็นงวดที่สี่ครับถูกงวดที่สี่ตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่ห้าครับงวดที่ห้าสูตรหน่วยบนนะฮะสูตรหน่วยบน นะ สูตรหน่วยบนสูตรที่หนึ่งหน่วยบนตัวเดียวได้เลขสองฮะสูตรที่สองหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้เก้ากับสองนะครับก็ชนกันที่เลขสองครับผลออกสองเจ็ดสอง นะครับก็ เลขสองฮะตัวชน <coughs> มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ห้า ย้อนให้ดูหกงวดนะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมาครับสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาสูตรหลักหน่วยบน เน้นๆเทียบชนกันสองสูตรนะสูตรที่หนึ่งหลักหน่วยบนตัวเดียวตามสูตรนะหลักหน่วยบนตัวเดียวสูตรที่สอง หลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้เก้ากับสองอ่ะมันชนกันที่เลขสองนะครับงวดที่ผ่านมาชนกันที่เลขสองพอดอก แปดเจ็ดสองอ่ะเลขสองฮะมาที่หลักหน่วยบน นะ ก็มาที่หลักหน่วยบน อ่ะ ถูกฮะเป็นงวดที่ หกนะย้อนไปดูหกงวดนะ อ่ะชนกันที่เลขสองครับงวดที่ผ่านมา ครับ อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะหลักหน่วยบน เทียบชนกันสองสูตรนะ เอามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับสูตรที่หนึ่ง หลักหน่วยบนตัวเดียววิธีทำฮะ ทำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบบนสองครั้ง มาบวกหลักหน่วยบน อีกหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขสี่คงที่นะครับ อ่ะบวกกันดูฮะหกบวกหกลงท้ายเลขสองอ่ะ สองบวกเจ็ดลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขหก หกบวกสองลงท้ายเลขแปด แปดบวกหนึ่งลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกแปดลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสี่คงที่นะครับห้าบวกสี่คงที่ลงท้ายเลขเก้าอ่ะหลักหน่วยบน อ่ะสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้าฮะสมาชิกนะสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้า นะครับ หน่วยบนงวดนี้ได้เลขเก้านะครับสูตรที่หนึ่งตัวเดียว มาต่อกันกับสูตรที่สองฮะหลักหน่วยบนสองตัว มาหนึ่งตัวนะเทียบชนกับสูตรแรกนะครับ จะมีเลขเก้าไหมสูตรที่สองนี้นะครับอ่ามา ดูวิธีทำกัน วิธีทำนะนำหลักแสนนะครับนำหลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกหลักสิบบนอีกหนึ่งครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขหนึ่งคงที่ บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขหนึ่งคงที่ เอาบวกกันดูฮะ สองบวกสองลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสองลงท้ายเลขหก หกบวกเจ็ดลงท้ายเลขสาม สามบวกศูนย์ก็ลงท้ายเลขสาม สามบวกสอง สามบวกสองลงท้ายเลขห้าครับ ห้าบวกหนึ่งคงที่ นะครับห้าบวกหนึ่งคงที่ ลงท้ายด้วยเลขหกฮะตำแหน่งแรกหกบวกเพิ่มไปสามแต้มก็จะได้เลขเก้า อ่ะงวดนี้หลักหน่วยบนสูตรที่สอง สองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับเก้าฮะสมาชิกอ่ะ ก็ พูดตรงๆเลยนะครับ งวดนี้ผมชอบเลขเก้าที่หลักหน่วยบนนะครับสมาชิกนะอ่ะผมถึงได้นำสูตรที่มันชนเลขเก้ามาคำนวณให้สมาชิกได้ดูกันนะครับ นะครับก็ชนกันที่เลขเก้าฮะหลักหน่วยบนงวดนี้จะมาไหมเลขเก้าเนี่ย ที่หลักหน่วยบนก็ฝากพิจารณาด้วยนะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้นะสมาชิกนะถูกผิดก็ ว่ากันไปตามสูตรนะครับ <coughs> พูดง่ายๆถ้าถ้าชอบเลขเก้านะค่อยจัดไปนะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่าน อ่ะก็ตามนี้ฮะ หลักหน่วยบนนะเทียบชนกันสองสูตรนะหน่วยบนตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขเก้าฮะ หน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรที่สองนะฮะได้เลขหก นะครับกับเลขเก้า อ่ะ <coughs> ก็ สรุปก็ชนกันที่เลขเก้านั่นเองนะครับสรุปก็ชนกันที่เลขเก้านั่นเองนะตัวรองก็คือเลขหกนะแต่ผมมั่นใจเลขเก้าครับงวดนี้ที่หลักหน่วยบน นะครับงวดลงให้งวดประจำวันที่หนึ่ง ทับเจ็ดนะทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะจะมีเลขเก้าไหมที่หลักหน่วยบน นะครับตามสูตรนะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้ นะครับ จะเป็นสูตรไหนอีกก็ฝากสมาชิกติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่ะยังเหลือฮะยังเหลือสูตรหลักสิบละอ่าหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างตัวเดียว อ่าหลักหน่วยล่างสองตัวมาหนึ่งตัวแล้วก็ หลักอ่าวิ่งล่างอีกวิ่งล่างอีกตัวอีกสูตรหนึ่งงวดที่ผ่านมาวิ่งล่างอ่า ได้เลขสามงวดนี้จะได้เลขตัวไหนอ่ามันเป็นสูตรเก่านะวิ่งล่างตัวเดียวต่อจากงวดที่แล้วกับ กับอ่า หลักหน่วยล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูสูตรเก่าให้มันหมดเลยนะครับเหลืออีก สองสูตรนะครับเป็นเลขเด่นล่างนะครับพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ